สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ครับช่องคนเกษตรจชตนะครับ มานำเสนอต้นเสาวรส พันธุ์ไทยนงสีม่วงนะครับ ท่านที่สนใจปลูกตอนนี้ มีกล้าพันธุ์จำหน่ายแล้วนะครับด่วนๆเลยนะครับ ทักมาได้ตาม ID Line ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ ไม่ว่าท่านต้องการกี่ต้นเราก็ส่งนะครับ ชุดนี้ก็สวยๆนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือต้น เสาวรสนะครับไทยนงสีม่วงนะครับ ก็รุ่นนี้สวยงามมากนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ท่านที่ ต้องการที่จะนำไปปลูกนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ตาม ID Line ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ รุ่นนี้นะครับมาเป็นรุ่นๆครับ ก่อนหน้านี้ก็ หมดรุ่นไปหลายคนหลายท่านก็เสียโอกาสไปนะครับรุ่นใหม่มาแล้วก็มาบอกกล่าวกันนะครับ อยากจะได้ เสาวรสไทยนงสีม่วงนำไปปลูกนะครับ ทักทายกันเข้ามาครับนี่คือ ชุด นี้นะครับมีประมาณนี้นะครับ นี่ชุดนี้พร้อมส่งนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมนะครับทักทายกันเข้ามาตาม ID Line ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ ลาไปก่อนครับคลิปนี้ครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ